ทีมงานค้นหาและกู้ภัย บริษัทไทยอีสเทิร์นครับตอนนี้กำลังไป ดำเนินการค้นหาผู้บาดเจ็บครับนี่เป็นสถานการณ์สดๆนะครับ ในการช่วยเหลือและค้นหาทีมดับเพลิงของอบตนาเจริญครับกำลังเข้าทำการดับเพลิงครับ ตอนนี้ทีมค้นหาและกู้ภัยนะครับกำลังเข้าทำหาค้นหาและกู้ภัยผู้ได้รับบาดเจ็บครับบนตัวอาคาร เรามาดูการซ้อมครับว่าสถานการณ์จำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับผู้บาดเจ็บมาแล้วครับโอ้โหผู้บาดเจ็บเดินได้ใช่ไหมครับเดินได้เอาโอเคครับเป็นการมัดผู้บาดเจ็บครับ เหนืออก เหนือไข่เหนือเข่านะครับ เชือกสามเส้นถ้าเชือกสองเส้นก็คือเหนือเข่ากับเหนืออกครับ อ่าเนื่องจากว่าถ้าเราต้องดัดแปลงนะครับเราต้องดัดแปลง อุปกรณ์ที่เรามีเหนือเข่ามัดนะครับ ขยับให้ชิดครับขยับเชือกให้ชิด อ่าใจเย็นๆครับใจเย็นตอนนี้ผู้บาดเจ็บเราจะปลอดภัยแล้วนะครับทีมค้นหา นะครับได้รับบาดเจ็บจากห้องควบคุม control นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ห้องควบคุม control กำลัง เกิดเหตุควันนะครับแต่ว่าเป็นการจำลองครับทุกผู้ชมไม่ต้องตกใจครับ เป็นการจำลองเหตุการณ์ขึ้นนะครับจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บริษัทไทยเอสเทิร์นนะครับซึ่งเราฝึกซ้อมทุกปีครับหน่วยฝึกอบรมดับเพลิงของเทศบาลเมืองเดชอุดมของเราครับ ตอนนี้การค้นหาผู้บาดเจ็บเจอแล้วนะครับกำลังเข้าทำการนำผู้บาดเจ็บออกจากจุดพื้นที่เกิดเหตุครับโดยการใช้เปลพยาบาลนะครับ spider board ครับ มัดเรียบร้อยแล้วนะครับเหนือเข่ากับเหนือ บริเวณหน้าอกนะครับเหนือนมขึ้นไปนะครับถ้าเป็นบ้านเรานะครับเรียกว่าเหนือนมเหนือเข่านะครับเนื่องจากว่าเชือกเรามีสองเส้นนะครับนี่คือวิธีการมัดให้นั่นเก็บไปเชือกให้เรียบร้อยครับ เก็บไปเชือกเรียบร้อยหันนั่งชันเข่าขึ้นหันหน้าออกครับ อ่านะครับตอนนี้จะเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บไปแล้วนะครับโดยเอาทางเท้าไปก่อนนะครับนับพร้อมกันครับสาม สอง หนึ่งยกนะครับนี่คือการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บครับไปนะครับค่อยๆนะครับ ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินนะครับ อ่าระวังศีรษะผู้บาดเจ็บด้วยนะครับนี่การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บโดยการจำลองเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับ ไปครับไปได้เลยครับไปได้เลยนะครับค่อยๆครับเดินให้พร้อมเพรียงกันนะครับค่อยๆลงนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ นะครับผู้บาดเจ็บ จำลองเหตุการณ์ครับผู้ชมนะครับเราก็มีรถ อ่านะครับอย่างที่ซ้อมนะครับ เวลาเอาเข้ารถนะครับจะต้องเอาศีรษะเข้าไปนะครับค่อยๆค่อยๆดันเข้าไปนะครับเรานั่งประกบสี่มุมเลยนะครับนั่งประกบสี่มุมเลย นะครับนั่งประกบสี่มุมให้เรียบร้อยครับ ล็อกนะครับจับเชือกขาข้างหนึ่งนะครับอยู่ให้ดีโอเคครับ แล้วก็จับให้เรียบร้อยครับธรรมะทแมงนะครับปลอดภัยพร้อมแล้วไม่ต้องรีบนะครับ โชเฟอร์ไม่ต้องรีบนะครับเราฝึกนะครับเราฝึกไม่ต้องรีบค่อยๆไปนะครับความเร็วไม่ต้องมากนะครับเบาๆค่อยไปค่อยไปเบาๆเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับไปแล้วครับผู้บาดเจ็บนะครับ เป็นการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุอัคคีภัยนะครับเป็นการซ้อมทุกปีครับของบริษัทไทยอีสเทิร์นอินโนเวชั่นจำกัดครับ โดยหน่วยฝึกอบรมดับเพลิงของเทศบาลเมืองเดชอุดมครับ ไปแล้วครับผู้บาดเจ็บไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว